สวัสดีครับ ร้าน Smile IT Service ครับ วันนี้ผมอยู่กับผมครับช่าง X วันนี้ก็มาเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับผมเป็น iPad Air สอง นะครับ ของคุณลูกค้ามาในการแบตเตอรี่เสื่อมนะครับ ผมบวม ค่อนข้างบวมแล้วนะครับวันนี้หลังจากเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่แล้วนะครับ ก็ใช้งานได้ปกติเลยนะครับผม สำหรับลูกค้าท่านใดที่มีปัญหาเรื่องแบตเตอรี่นะครับ ก็มาให้ทางร้านตรวจเช็คซ่อมเปลี่ยนได้นะครับผม ก็เปลี่ยนใช้งานได้ทุกสาขานะครับ ผมก็ฝากเพจ Smile IT Service ไว้ด้วยนะครับ ก็ไว้ใช้บริการได้ทุกสาขาเลยครับผม นี่นะครับ ติดใช้งานได้นะครับผม ก็ฝากเพจ Smile IT Service ไว้ด้วยนะครับ มีทั้งหมด สิบ สาขานะครับผมใช้บริการได้ทุกสาขาไม่ว่าจะเป็นสาขาเทอร์มินอลอโศก ยูเนี่ยนมอลล์ ลาดพร้าว เซ็นทรัล รัตนาธิเบศร์ เดอะมอลล์ท่าพระนะครับผมสาขาวัชรพล แล้วก็ สาขา Mega Bangna นะครับผมสำนักงานใหญ่อยู่ประเวศนะครับไอฟิลบางนานะครับ ลูกค้าท่านใดสะดวกก็ สามารถไว้ใช้บริการได้ทุกสาขาเลยครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ วันนี้ช่างเอ็กซ์ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ